ในสงครามวันเมื่อในโกลมาบท้จมเขาชิงชื่อเสียงที่คนนานอวันเมื่อในเขาเตรมารัดนี้ซิบเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์อันไวลเหรือเปิ่นในกำพาว่าในเขาเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ในไว้ตาใจตือในการจอยแถมก้นทบตั้งหยับผุดอําว่าตีเปลี่ยนเพี่ปังตึกเพี่สภาวะเพี่น้ำทมเพี่ลายลายเชียนหรือเสียนั้นอํากา ไว้แต่ใออยแถมในการตับซึกเปิดตาโตอส่งมักกองจินยามเล่โตอส่งก้นเจอในกาป้าอยู่ยาวเหลือนั่นตับซึกเขายังเอาใจตื้อในนากันลำลองแทงหลายๆลายมวอยู่คาย,ยาวกำใน,นเข้ามาตุยจอมกันคานะเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ชิบอันอันไว้ลือเชปเปืนในกำผาอันวันนั้นตีเปลี่ยนเชื้อหลายหลายในคานาออันไลที่ชิป เป็นเอฮกอาป่สังออกซ้มเสียงเหมือนจึงตีห้องว่าอาปาเช่ย้อนเปือว่าห้องมืดจับชุบกันง่ายๆว่า a p a าชว่าไหนขครเาเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์อ p a าเซลำหนถูกเฮ็ดซากเอาในจึงเมืองโฮมตูมอเมริกาไลมินขค้ืนภาพบอกออนตั้งสุดวันที่30เดือนเก้าเหงเก้ปากเจห ในเดมีกาคันอยู่หมอก18ล้านดอลลาร์เครื่องมินอปัสลํลำได้เดมีใจเครื่องจากอยู่2องอันและใจไว้พัดสี่อันเดมีโลอยู่ชามอันหนึ่งโจมองเดมีนำกัดมินกว่าไกลเลยสองปากแปดสี่ลักต่อโจมองว่าไหนใครเอา อีคึกยำของเครื่องมีนอาบาเชเฮลิคอปเตอร์ลำในกย้อนว่ามันใจกองจากสองปากสามสวนเชนสามสิบมามาและยังใจหมักแตก EGM หนึ e GM, CC, ่งสี่ีเพลไพัยแทงรูก่อนในะยาวอันไรที่เก่าไม่มีเศร้าหก เครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ไม้มีเสาหกในเฮ็ด้างออกในเมืองเลช้าแลไะละมินคืนผ้าปอกอันตั้งสุดวันที่14เลินสิบสองเฮงเกาปากเจเครื่องมินไม่มีเสาหกเฮลิคอปเตอร์ลำในเดมีกาคันอยู่มอกเสา,าล้าน โตถึงเซาฮาลานโตลาในคาเยาหนึ่งจูมองมีน้ำกัดมินกว่าไกา่ไล่สองปากเกพลักกิโลตโตจูมองในคาเยาเครื่องมินลำในยังมีน้ำกัดยุกอันนักเลยลดีดีดน้ำกัดมันยุกเครื่องมินอันกวนเมืองขี่นั่นไลยไงเงีอ่อนกล้วยในเยา่า อันเลที่แปดเป็นไม้มี่สาวแปดแอนในฮอนด์เครื่องมินไม้มี่สาวแปดในในถูกเฮต้างในเมืองละช้าในมินคืนผา้าปอกอ่อนตั้งสุดเลนหนึ่งเหงเก่าปาก 7, เจ็ดิบเก่าเดมีกาคันอยู่หมอกสิบห้าต่อถึง1ิบหกล้านต่อล่า กองเตมีน้ำกัดบินกว่าไก่ไล่สามปากลักกิโลเมตรต่อชั่วโมงในขายเย้าเครื่องมินไม้มีเซาแปดเฮลิคอปเตอร์ลำในยังมีกองจากเลหมักแตกติดกึกจอมไว้เสีอยู่ทีไกไกลเสิยังมีน้ำกัดยื้อกัดจู้ผู้เขียนอันอยู่ที่ตับเหขียนไรรูก้ก่อน อันใที่เจ็ดเป็นกาห้าสองเฮ็ดออกในเมืองรัชาเตมินขึ้นผ้าบอกอ่อนตั้งสุกวันที่สิบเจ็ดเลื่นเจ็ดแห่งเกาปากเกาสิบเจ็ดมีกาคันอยู่ดีสิหล้านต่อล่าหนึ่งโจมองมีน้ำกัดมินกว่าไกลไหลสามปากลักกิโลเมตรต่อโจมอง มินกาห้าชองในเป็นเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์อันมีตั้งไว้สูงเตะๆเลยเป็นเครื่องมินอันลงเลยเล็บเห็นด้วยในองตีเปลี่ยนปังตึกเสียมกะเป็นเครื่องมินอันเฮตไฮไลก์รถถังก้ากับเล็กนั่นเลยไงๆรู้ก่อนอันเลยที่เจ็ดเป็นแอนเฮกเกาน อันเห็เกาส่วนนเป็นเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ตส่งโคอันไว้กึกเฮอต่างเครื่องมินของตับซึกนาโตอันเห็เกาส่วนนผู้ที่โครงสร้างเฮ็ดออกมาก็เป็นนาโตเฮลิคอปเตอร์อินดัสเทริตแตเป็กเป็นมาเครื่องมินลำในจุมโอยลีนาโตหาเมืองไรคมือกันเยเฮ็ดสร้างออกมาอยู่เยาเจ้านั่นก็เป็น ฝรั่งเศสเยอรมนีไพ้หวันตุกอิตาลีนเนเธอร์แลนด์และเมืองอังกฤษยูเคการคันเครื่องมินลำในโกดีอยู่30ต่อถึง35ล้านยูโรได้มินเครืนผ้าปอกอันตั้งชุดวันที่18เหลือน12เฮงเกาปากเกห้า เครื่องมินแอนเฮกเกานเฮลิคอปเตอร์ลำในเอว่ยตาโตส่งคู่ของซึกเล่วยโตส่งก้นซึกไกว่กึกเฮตังเครื่องมินหนึ่งกำติดมีการโตส่งก้นซึกเลยตั้งนำตอดถึงเช้าก็ในเครื่องมินลำในถูกเฮ็ดช่างออกมาตั้งนำ้ำปาหกสิบหกลำว่านในข่ายเอว อันไลที่ห้าเป็นกุททาแวทแลนด์ A W หนึ่งสามเก้าเมน W ในไลเฮดสร้างออกมาสี่เส้นอยู่ยาวเปิดตาโตสูงแคบคึกต้อน V I P และเปิดตาโตส่งผู้เก็ดเขยัาายจอมไซพังเปิดตาโตส่งคนหมอหมอยาพองยามคึกคัก ลเล่ป์ตาเล่เล็บเห็นด้วยจอมผังปังลหลโครงการผู้คงสร้างเฮ็ดออกมาก็เป็นอากุทธาเวทแลนดไลมินเคลื่อนผ้าปอกออนตั้งชุดมือปีสองเฮงหนึ่งหนึ่งลำเตมีกาคันอยู่ดี12ล้านต่อล่าไว้เสีป้นการกดทัด มีไลหึงชีเหงโจมองเยา้าไลไหวฮับห้องนอกเมืองแอฟเอเอลไล่ไหวข้องตาเฮ็ดออกมือปีสองเฮงชีโตเหลียวมีผู้สั่งซื้ออยู่ตั้งน้ำหนึ่งปากเจ็ดสิบลำและผู้สั่งซื้อมีอยู่เร้าสามเมืองในคาเย,ยา้าอันไลที่สี่ เป็นเ w 1.1่นเมอริน A.W. 1, 1, AW 1. 1นูนนมินขค้ืนผ้าปอกอ่อนตั้งสุดเมื่อปีเฮงเกาปากแปดสิบเจ็ดและผู้ที่โคงสร้างเฮ็ดออกมาก็เป็นเฮลิคอปเตอร์เวทแลนด์ของเมืองอังกฤษแหละอากูตาของเมืองอิตาลีไล้ห่มมือกันเฮ็ดสร้างออกมาอยู่เยาว เครื่องมินเอนึ่งส่วนหนึ่งในหนึ่งโจมองมีน้ำกัดตั้งมินกว่าไกลไล่สามปากเกาลักกิโลต่อโจมองในคายเยา้าเลขเครื่องมินลำในไลใจเตือเปลี่ยนตั้งการมือปีเฮงเกาปากเก้าสเก้าใจเตือในการตับเชืเลอปนตาขนชึปุปนตาตับซชึกเกดแข่เฮกัง เธล์ลำนนำในขายา้าอันไลทที่สาเป็นมี3าห้าแอมมี3าห้าแอมใน1นึ่งโจมองมีน้ำกัดเินไลตั้งไว้แห้งสูงชุด3ปาก10บกิโลลัต่อโจมองผู้ที่คงสร้างเฮ็ดออกโกเป็นห้องการเฮลิคอปเตอร์ใหม่ของมอสโก ใจตื้อเมื่อปีเองเกาปักเจ็ผู้ทีใจตื้อก็เป็นตับกลางหาวเมืองสวัตดโตเหลียวมีผู้ใจตื้อในกำผ่าตั้งนำสามสบเมืองไปในขายเอาอันัยที่ช่องเป็น4ี่เฮกสีิจิตสนุก 1นึ่งชั่วมงมีตั้งไว้มินไกลไลสามปากสิบหาลักกิโลต่อชั่วโมงโครงการผ้ที่ของสร้างเฮ็ดออกโกเปลี่ยนโปิงหนึ่งลำเตรียมมีกาคันอยู่ดี1สิบล้านสามแสนต่อลาในขายเาเป็นเครื่องมินอันยุคน้ำนักไลยเล่เป็นเครื่องมินอันโต้ส่งกองหลงแล่มักมือจืนยามของตับซึก เละโคใจ้าตื้อตับสึกตั้งหลายในายาค้ายเครื่องมินชีเฮกช7ชิีชนกในไล่ถูกขายปัน16เมืองเล่เมืองที่ใจนำเสียเปนก็เป็นตับกลางเฮาจึงเมืองโฮมตุมอเมริกาแล่ตับกลางเฮาของเมืองอังกฤษยู U.K ในค้ายา อันเลยที่หนึ่งเป็นยูโรคอปเตอร์ X3 หนึ่งโจมองมีตั้งไว้มินเกาไกลไล่4ปาก72ลักต่อโจมองผู้ที่โคงสร้างเฮ็ดออกก็เป็นเฮลิคอปเตอร์ f p a d ย้อนว่าเฮลิคอปเตอร์ลำหนมันเตะออกห่างผางมาเหมือนเครื่องมินและตั้งเฮลิคอปเตอร์กึกกันสีมันเฮ็ดให้ไร็ เป็นเครื่องบินอันไว้เลยสีเปิลในกําพาในอยู่คาเยาเครื่องเมนยูโรเฮลิคอปเตอร์ลำในถูกสร้างมาเปิดตาหับแขกคึกตอน VIP และเปิดตาปันเล็บเฮียนด้วยจมผังปังหลายในคาเยา พี่น้องเขาเขาค่ะเจ้ออันลาดมาเจ้อในกอเป็นเครื่องมินเฮลิคอปเตอร์ซิบอันอันไว้เลยเสิเปินือในกัมพาว่าในคาอ้อพี่น้องเขาเขาค่ะสังว่ามีตีคงุกยอมอํมแมนจอมในกาเขายอมน้อมใหญ่นาอยู่ค่ะพี่น้องเขาเขาค่ะสังว่าใจใจตั้งหูอิดพอดปิดปอดป้วในจึงอย่าเปลืมต็ดติดตามเลเต็กสับใครเปือเปลี่ยนแห้งใจเปือตาสิบช่าง เ็วิดีโอใหม่ๆออกมาปั่นแทงสีกรดำขาไม่สุขค่ะ